อิติปิโสภระควาอรลหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรลสัมปโนสุขโตโลกัวิทูนุตตะโลปุริสธรรมมาสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภระควาติสวากขาโตภะควาตาธรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปันยิโกปัจจตังเวีทิฏโพวินโยหิติสุปฏิปนันโนพะควโตสา,าวกสังโฆ อูชุปฏิปันโนพระคะวะโตสาวกะสังโคยะยายะปฏิปันโนพระคะวะโตสาวกะสังโคสามีสิปฏิปันโนพระคะวะโตสาวกะสังโคยะทิทางจตารีปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสา,าุคลาเอสภะคะวะโตสาวกะสังโคอหุเนโยปาหุเนโย,นโยทักกิเนะกะลนิโยอนุตตะลังกุญย,ยักเขต,ตังโลกาสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสัศธาสังโกนางอุปัสันติสินีหังมาตาปิทาวะโอระหังปะโธตันจามหาราชาตะวังมังโปสัตถูโนทีปังกาเลเทโวสุโปเศธิกัดกินจิเทโวเยสัโกปัจชังเทศมิงกินนวาทัตตาปิยง การตังสาลิปุตโตภะวนตุมีสิทธิลาพังชนานาเยมณีจินดาปิยงังจจทะนางสัพเพชนาพระหูชนะปิยังมามะมักกตาวาพุทธรัตตนังโอสถังอุตมังวะลังหิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนาโสทินานณสันตุปัตะวาสัพเพทุขาวูปาาัเสมตุเตศกกตาวาธรรมรัตตนัง โอสถังอุตมังวรังปาริราหูปะสะปะสะมะนังธรรมาเตเชนณโสทินานัสสันโตปัทวาสัพเพพยาวูปะสะมีตุเตสักกัตวาสังฆารัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนณโสทินานันสันโตปัฏวาสัพเพรูคาวูปะสะมีตุเต <c oughs> อิติปิโูพระควาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนส,สุขโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาลถิสัทธาเทวมโนสานางพุทโธภระควาติสวาะขาโตภระควาตาธรมโมสันทิปติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะณ oh th e e ียโกปจตังเวทิทโพเยหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาทิทางจตาริปุริสปุขฆาลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆเอส อา,อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกระเนโย,อ,ยอนุตตลังปุญญะเพตตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสัทธ,ธาสังโกนังอุปันติสินนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตวังมังปุสสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเศธิ กินจิเทโวเยสกโกปัจชังทัสนิมิงกินนีวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตพระวันตุมีจิตทิลาพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพระหูชนะปิยังมะมะกัสสกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวะลังหิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนะโสธินา นาสันตุปัฏฐวาสัพเพทุกขาวูปัสเมนตุเตสกัตวาธรรมาัตนังโอสถานอุตมังวรังปริลาหูปัสะมะนังธรรมเตเชนะโสธทินานาสันตุปัฏฐวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเตสกัตวาสังขรัตนังโอสถันอุตมังวรังอาหุเนยัางปาหุเนยัางสังคเตเชนะโสธทินา นาสันตุปัทาวาสัพเพโลคาวปุปัสเนตุตีอิติปิโสภะคาวา阿拉หังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปนุสุขโตโลกวิทูอนุตตโลกุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุโทโธภะคาวาติสวะขาโตภะคาวาตาธม,มู จันทิตโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปะณยิโกปัจจะตังเวทิตพโพเวญโยหิอิติสุปฏิปันโนพระคะวะโตสาวกะสังโฆยาปุชุปฏิปันโนพระคะวะโตสาวกะสังโฆญายาปฏิปันโนพระคะวะโตสาวกะสังโฆ สามีจิปติปัน,นุพระคาวะโตสาวกสังโฆยะทีทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสัปุคลาเอสัตพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกกระเนโยอนุตตรลังปุญญเขตังโลกัสสาอาติจินดามณีปยังมันตังยะสัทธาสังโกนงะ อุปสันติสินีหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโปรตรจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเทเสธิกินจิเทโวเยสากโกปัดชังทัศนีทินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตพระวันตุมสิทธิลาผังชน,นะเยมณีจินดาปิยังจะทังสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมากม สักรกตวาพุทธรัตานังโอสถามอุตมังวรังหีตังเทวเมนุษสานางพุทธเตเชนะโสธทินานาสันตุปัตถาวาสัพเพทุขาบูปัสเมตุเตสักกตวธาธรรมรัตนาังโอสถามอุตมังวรังปาริลาหูป,ปัสสมานางธรรมเตเชนะโสธทินานาสันตุปัตถาวาสัพเพพยาวูปัสเมตุเต สังกัตวาสังคาระตะนังโอสถานอุตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสธินานาสันตุป,ปัฏฐวาสัพเพรโรคาอุปสเมนตุเต